ททท.จับมือศูนย์การค้าสามย่านมิตรทาวน์และ All of Luck จัดงานเทศกาลอาหารเช้า ยกอาหารเช้าไทยเป็นแม่เหล็กดูดนักท่องเที่ยวเข้าไทย การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย จับมือศูนย์การค้าสามย่านมิตรทาวน์และ All of Luck จัดเทศกาลอาหารเช้าต่อเนื่องปีที่สอง หลังประสบความสำเร็จจากการจัดงานครั้งแรกในปีที่ผ่านมา ตอกย้ำภาพลักษณ์กรุงเทพมหานคร เมืองแห่งอาหารที่พร้อมเสิร์ฟความอร่อยในหลากหลายรูปแบบ และทุกช่วงเวลา ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบเอ็ด มีนาคมนี้ ที่ศูนย์การค้าสามย่านมิตรทาวน์ค่ะ จากกลยุทธ์การส่งเสริมอาหารไทยให้เป็นที่รู้จักมากขึ้น ด้วยการเผยแพร่วัฒนธรรมและเอกลักษณ์การรับประทานอาหารไทยที่หลากหลาย ที่จะทำให้ประเทศไทยกลายเป็นหนึ่งในประเทศจุดหมายปลายทางด้านการท่องเที่ยวเชิงอาหารชั้นนำระดับโลก ผสานกับความสำเร็จการจัดงานเทศกาลอาหารเช้า หรือ Morning Bangkok Street Food ที่จัดขึ้นเป็นครั้งแรกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ททท.จึงได้ให้การสนับสนุนการจัดงานดังกล่าวขึ้นเป็นปีที่สอง เพื่อสร้างแรงกระเพื่อมในการขับเคลื่อนซอฟต์พาวเวอร์ด้านอาหารของไทย ให้เป็นที่รู้จักของกลุ่มนักท่องเที่ยวจากต่างชาติให้มากขึ้น ซึ่งคาดว่าการจัดงานเทศกาลอาหารเช้า จะเป็นอีกหนึ่งงานที่สร้างภาพลักษณ์การท่องเที่ยวที่ดี และดึงดูดนักท่องเที่ยวให้เดินทางมาเที่ยวไทย ส่งผลให้เกิดมูลค่าและโอกาสทางเศรษฐกิจตามแผนยุทธศาสตร์กระตุ้นการท่องเที่ยวของประเทศไทยได้ต่อไป Morning Bangkok Street Food ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ กำหนดจัดขึ้น ห้า วัน ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ เวลา หกนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา ณ ลานด้านหน้าศูนย์การค้าสามย่านมิตรทาวน์ โดยมีเมนูอาหารเช้าที่หลากหลายรูปแบบ รสชาติดี จากร้านดังถึง ยี่สิบสาม ร้านด้วยกันค่ะ
ครับสำหรับงาน Morning Bangkok Street Food นะครับที่ทางการท่องเที่ยวได้สนับสนุนจากทางบริษัทผู้จัดเนี่ยครับให้มาจัดงานเนี่ยครับก็ถือว่าเป็นไฮไลท์หนึ่งสำหรับ เขาเรียกอาหารเช้าครับที่จริงๆอาหารเช้าเป็นอาหารที่มีเสน่ห์นะครับเพราะทุกคนเนี่ย ควรที่จะบริโภคอาหารเช้าเพราะมันเป็นมีประโยชน์มากคราวนี้เราอยากนำเสนออาหารเช้าที่ทุกคนอยากมาลองลิ้มชิมรสว่าเช้าๆจะมีอะไรน่าทานนะครับอันนี้ก็เป็นเมเขาเรียกไฮไลท์ในการที่เราคิดงานนี้ขึ้นมานะครับจากผู้จัดนะครับ
ใช่ ค่ะแล้วก็คือต้องบอกอย่างงี้ค่ะว่าวัฒนธรรมการกินอาหารเช้าของประเทศไทยเนี่ยมันมีความสนุกมันมีเสน่ห์มันมีหลายๆ element ประกอบกันอย่างเช่นใครจะรู้ว่าเรากินขนมครกเป็นอาหารเช้าเนาะเรากินข้าวมันไก่เป็นอาหารเช้ามีการผสมผสานวัฒนธรรมอาหารจากหลายเชื้อชาติมาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษเราอันนี้คืออีกหนึ่งอันที่เราอยากจะสะท้อนออกไปเพราะว่า ในประเทศไทยอะค่ะ เรากล้าพูดว่ายังไม่เคยมีใครจัดเทศกาลอาหารเช้าจริง ๆ ขึ้นมา วันเนี้ยเราจัดครั้งเนี้ยเป็นครั้งที่ สอง ปีที่แล้วเนี่ยเป็นครั้งแรก มัน proof มาแล้วว่าปีที่แล้วเนี่ยค่อนข้างประสบความสำเร็จ แล้วเราเลือกพื้นที่ตรงนี้เพราะว่าได้ ได้บรรยากาศของนักท่องเที่ยวด้วย ปีนี้นักท่องเที่ยวก็กลับมาเยอะแล้วนะคะ แล้วก็โดยเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยเราจะได้คนที่ออกกำลังกายที่ใกล้สวนสาธารณะแถวนี้เนี่ย มันทำ มันจะสะท้อนให้เห็นว่าจริงๆแล้วอาหารเช้าบ้านเราเนี่ยไม่น้อยหน้าอาหารชาติอื่นเลย แล้วก็เอ่ออยากจะให้มันเผยแพร่ออกไป แล้วก็ให้นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวบ้านเราอะค่ะ ได้เห็นว่าเฮ้ยจริงๆเขาตื่นเช้ามาแล้วเขามา มา มาลองลิ้มชิมรสอาหารเช้าบ้านเรา มันก็จะได้อีกอารมณ์หนึ่งเหมือนกันค่ะ
มีประมาณกี่ร้านที่เข้าร่วมอะคะ
เออวันนี้ประมาณ สามสิบ ร้านค่ะ ก็จะมีอาหารหลากหลาย วันนี้อาหารจะไม่ซ้ำกันเลย หนึ่งเจ้าคือหนึ่งอาหารเลยค่ะ
สำหรับความพิเศษในการจัดงานครั้งที่สองเนี้ยค่ะ มันมีอะไรเพิ่มเติมจากเดิมไหมคะ
เออมีอะไรเพิ่มเติมจากเดิมคืออย่าง อย่างวันนี้นะคะ เราก็อย่างครั้งแรกเนี่ยเราพิสูจน์มาแล้วว่าเฮ้ยอะไรขายดี อะไรเป็นที่นิยม อย่างการคัดสรรร้านในครั้งนี้ก็จะพิเศษขึ้น อย่างเช่นหมูปิ้งลุงอ้วนที่อยู่สีลม ไม่ค่อยได้ออกงานวันนี้เราก็เอามาได้ใช่ไหมคะ น้ำเต้าหู้ที่อยู่มาตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สองนะคะ อันนี้เป็นเจนที่สี่แล้วมั้งคะ
นะฮะ
ทุกวันนี้ก็ยังขายอยู่ เราก็เชิญเขามาออกงาน หรือแม้กระทั่งร้านกาแฟเอกเต็งผู้กี่อย่างเงี้ย คือเป็นร้านโบราณมากที่ตั้งแต่รุ่นคุณทวดเราทานมาแบบนี้ วันนี้เราก็ดึงมาออก เพราะฉะนั้นเราพยายามจะดึงว่าทุกร้านเนี่ยมี story ด้วยนะ มันไม่ได้มีแค่อาหารอร่อยอย่างเดียว มันผ่านการสั่งสมประสบการณ์ของแต่ละร้านมาอย่างยาวนาน อันนี้คืออีกหนึ่งเสน่ห์ที่อยากจะย้ำเลยอะค่ะ
ระยะเวลาของการจัดงานจะจัดงานอะไรยังไงถึงวันไหนยังไงบ้างคะ
จริงๆงานเนี้ยครับก็จัดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาเนี่ยครับก็ช่วงตั้งแต่ หกโมงเช้าถึงเที่ยงนะครับก็อยากเชิญชวนนักท่องเที่ยวนะครับเช้าๆลองมาลองชิมที่นี่ดูก่อนแล้วหลังจากที่ลองชิมเนี่ยครับหลังจากที่ผู้จัดเนี่ยได้คัดเลือกมาแล้วชิมแล้วจะได้กลับไปยังต้นทางเอ่อที่ร้านเขาจริงๆนะครับว่าเสน่ห์แต่ละร้านเนี่ยมันมีความแตกต่างกันนะครับนะฮะ
feedback ผลตอบรับตั้งแต่จัดมาจนถึงวันนี้ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะจากผู้เข้าร่วมงาน
วันนี้เป็นวันแรกนะครับก็เมื่อกี้ที่เรียนให้ทราบครับว่าปีที่แล้วเราได้รับการตอบรับอย่างดีแล้วปีนี้เราก็กลับมาจัดอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าร้านที่ปีที่แล้วกับปีนี้ก็แตกต่างกันเพราะว่าเราอยากนำเสนอความแตกต่างในการที่เพราะร้านตอนเช้ามีอยู่หลายร้านมากนะครับก็อยากให้ทุกคนมีโอกาสลองดูว่าเราชอบรสชาติแบบไหนแต่จริงๆอาหารเช้าของคนไทยเนี่ยครับแล้วถูกปากชาวต่างชาติด้วยนะครับซึ่งจริงๆในส่วนของพื้นที่กทมเนี่ยมีอยู่หลายร้านอันนี้จะเป็นผู้อำนวยการในส่วนของสำนักงานกรุงเทพมหานครเนี่ยครับก็จะมีร้านที่แนะนำได้บางส่วนนะครับไม่ว่าเยาวราชหรือเขตเจริญกรุงอะไรต่างๆที่มีเสน่ห์ความเป็นอัตลักษณ์ของเขาอยู่นะครับ
สำหรับท่านวันนี้ได้มีการอยากจะแนะนำยังไงบ้างคะกับร้านที่เข้ามา
อ๋อฮะจริงๆแล้วดูในงานแล้วมีความหลากหลายเรื่องอาหารนะครับคิดว่ามาที่นี่ที่เดียวเนี่ยก็ได้รสชาติอาหารที่แตกต่างแล้วก็หลากหลายอยู่แล้ว แต่ว่าด้วยความที่จริงๆสตรีทฟู้ดของไทยเนี่ยคนจะรู้จักแต่อาหารเย็นนะแต่อาหารเช้าเนี่ยแม้กระทั่งข้าวแกงแม้กระทั่งก๋วยเตี๋ยวหรือเป็นอาหารทั่วๆไปก็มีเสน่ห์นะครับเพราะฉะนั้นก็นอกจากที่นี่แล้วเสร็จงานแล้วก็สามารถก็แนะนำให้ไปทานที่อื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นใกล้ๆกับเราบรรทัดทองนี่ก็เป็นย่านที่มีอาหารขายเยอะแยะนะครับย่านเยาวราชก็มีนะครับหลายๆย่านแล้วก็ที่จริงแล้วตามสถานที่ใกล้บ้านของทุกท่านเนี่ยผมว่าสามารถหาสตรีทฟู้ดทานได้ เป็นเสน่ห์ใกล้ตัวในเรื่องอาหารไทยที่เป็นเอกลักษณ์ครับแล้วก็อยากแนะนำให้ไปลองชิมกันครับ
จำนวนร้านค้าที่เข้ามาเนี่ยครับมีมีประมาณเท่าไหร่ครับพอจะแนะนำ
มี มี มีประมาณ สามสิบ ร้านค่ะ
ร้านเพิ่มจากปีที่แล้ว
เพิ่มจากปีที่แล้วค่ะ แล้วก็จริงๆในฐานะผู้จัดนะคะ โดยเพราะว่าส่วนตัวเนี่ยเป็นคนที่กล้าพูดเลยว่ารักสตรีทฟู้ดอาหารไทยมากๆ ขนมไทยอาหารไทยนี่คืออยู่ในสายเลือดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยพอมีโอกาสได้มาจัดงานนะคะ เราอยากจะสร้างมาตรฐานสตรีทฟู้ดไทยคือยกระดับ เรื่องแรกง่ายที่สุดเลยคือเรื่องความสะอาด ทุกร้านที่กลับไปเนี่ยจะเห็นว่างานเราทุกงานจะสะอาดหมดนะคะ เอ่อ ทุกร้านที่กลับไปเนี่ยเขาก็จะได้เอาสิ่งที่เราเหมือนกับพยายามสอดแทรกให้เขา เขาเอากลับไปใช้ที่ร้าน หลายๆร้านเอากลับไปใช้ แล้วเขาก็บอกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วมันดีนะ ถ้าทำแบบนี้นะคะ แล้วก็การเลือกร้าน งานเราเนี่ยเราไม่ได้เน้นสวยงามอย่างเดียว เราเน้นหนึ่งต้องอร่อย คุณภาพอาหารต้องดี สะอาดไม่พอค่ะ ราคาต้องเหมือนที่ร้าน อันนี้คือเราย้ำเลย เพราะฉะนั้นเราอยาก เราอยาก ไหนๆเราจัดงานแล้ว เราอยากสร้างมาตรฐานพวกนี้เพื่ออัปเกรดสตรีทฟู้ดบ้านเราด้วยค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งค่ะที่เราพยายามมาอย่างต่อเนื่องค่ะ
คือเราการันตีทั้งในเรื่องของราคาแล้วก็คุณภาพ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เพราะว่าเรากว่าเราจะเลือกร้านมาได้เราคุยกับเขาเยอะมากว่าเฮ้ยถ้ามาแบบนี้เราขอแบบนี้นะ ทำแบบนี้ได้ไหม ขอ เอ่อ portion size เดียวกับที่ร้านได้ไหม ถ้าจำเป็นต้องขึ้นราคาขอน้อยหน่อยได้ไหม หรือบางครั้งเนี่ยเรา subsidize ได้เราก็ทำ เพราะเราอยากให้คนที่มางานเนี่ยได้ได้แบบเหมือนเขาไปกินที่ร้านจริงๆ ไม่ได้โดน mark up เหมือนหลายๆงานที่ไปบวกขึ้นไปแบบนั้นนะคะค่ะ
ค่ะอยากให้ฝากเชิญชวนหน่อยค่ะย้ำอีกสักรอบ
ครับก็ รบกวนเรียนเชิญเอ่อท่านนักท่องเที่ยวนะครับไม่ว่าชาวไทยชาวต่างชาตินะครับลองตื่นเช้ามาสักวันนะครับในห้าวันนี้ครับลองมาทานอาหารเช้าที่นี่แล้วคุณจะติดใจว่าทุกเช้าคุณจะต้องตื่นมาทานอาหารเช้าโดยเฉพาะของประเทศไทยเนี่ยครับเสน่ห์อย่างที่ไม่ลืมนะครับ